Bonjour, je suis arrivée à Paris. Le fitting est terminé, donc je vais me promener. Allez!
ย่าก็ถือว่าออกเสียงสำเนียงได้โอเคเลยนะคะ เพิ่งเคยมีโอกาสได้ไปฟังเนาะอ่ะเขาพูดอะไรบ้างอ่ะเขาตอนแรกประโยคแรกเขาแบบทักทายเนาะเขาบอก bonjour นะคะ bonjour ก็คือสวัสดีในภาษาฝรั่งเศสนั่นแหละฉันอยู่ที่กรุงปารีสแล้วนะคะเขาว่ากรุงปารีสในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยออกว่า Paris Le fitting est terminé นะคะ ก็คือไอการ fitting การไปถ่ายแล้วเนี่ย ก็คือ terminé ก็คือแบบเออหยุดแล้วก็คือจบแล้ว ต่อไปนะคะเขาบอกว่า je vais me promener นะคะ ก็คือ je vais me promener ก็คือฉันเนี่ยกำลังจะไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ je vais เนี่ยก็คือจะไปเออ me promener เนี่ยมาจาก verbe se promener ที่แปลว่าไปเดินเล่นนะคะะโดยรวมก็ถือว่ายาญ่าพูดโอเคเลยนะคะ อาจจะมีออกเสียงตัว J ผิดนิดนึงนะคะ ตัว J ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยออกเสียง J นะคะ จะไม่ออกเสียง J นะคะ ใครว่า je suis ไม่ใช่นะคะ จะออกเป็น je suis นะคะ je suis à Paris นะคะ ฉันอยู่ที่ปารีสอะไรประมาณนี้นะคะ